สวัสดีค่ะ ช่องเดือน family ค่ะ พระเจ้ากินน้ำแข็งกินทั้งข้าวด้วยนะคะ นางเลือกกินน้ำแข็งก่อนข้าวค่ะ เอากินข้าวด้วยลูก เจ้า เอาเอ้ยกินข้าวก่อน กินข้าวค่ะ สบายจังนอนกินหมาบ้านนี้ กินข้าวด้วยเอ้ยข้าวเนี่ยข้าวเจ้าอยู่เนี่ย ชอบความเย็นจริงๆ กินข้าวกับไก่นะคะอกไก่ค่ะ เจ้ากินข้าวเสร็จแล้วค่ะแม่เราจะกินน้ำแข็งค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ข้าวยำไก่อร่อยมากเลยไก่อกไก่ แม่ทำให้กิน อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ ฝากช่องด้วยนะคะ เดือน family ค่ะ กินข้าวก็ไม่หมด อร่อยอร่อยอร่อยน้ำแข็ง นางอร่อยน้ำแข็ง กินข้าวด้วยลูกเออเก่ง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  กินข้าวด้วยค่ะ ในกองกลาง กินข้าวกลางบ้านเลย อร่อยค่ะแม่ เจ้ากินข้าวแล้ว น้ำแข็งด้วย ข้าวด้วยน้ำแข็งด้วย อร่อย อิ่มแล้วค่ะ อิ่มยังลูก ยังเลยค่ะแม่ น้ำแข็งมันเย็นค่ะ อร่อย น้ำแข็งเย็นชุ่มฉ่ำคอดีค่ะแม่ เดี๋ยวก๊อบก๊อบอร่อย แล้วก๊อบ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 เลยเหรอลูก กินข้าวให้หมดที่น่ะเหลือหน่อยเดียวเองเนี่ย ฮะ เจ้าเอ้ย เจ้ากินข้าวให้หมดสิลูก แล้วข้าวหน่อยเดียวกินให้หมดแค่เนี้ย กินข้าวให้หมดสิ จกแต่น้ำแข็ง ก้อนๆเลยนะกรอบกรอบกรอบเลย กินข้าวเสร็จจะกินน้ำแข็งต่อ อ่ะกินข้าวต่อลูกอ่ะ เหลือหน่อยเดียวเองเนี่ยกินได้หมด ไก่อกไก่ต้มนั่นน่ะ ไก่ต้มให้อ่ะ อิ่มยัง อิ่มแล้วค่ะแม่ ข้าวเจ้าอิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณยังขอบคุณแม่ยัง อ้าวกินต่อเหรอ กินข้าวต่ออีกอ่ะ นอนกินเลยสบายสบายคุณนายเนี่ย คุณนายเจ้าเนี่ย อิ่มแล้วค่ะแม่ น้องอิ่มแล้วค่ะ อ่ะกินน้ำแข็งต่อ โอ้ไม่ต้องมาหาตากล้องเลยโอ้โห มานอนตักตากล้องอีก เจ้านี่ ขอบคุณมากนะคะฝากติดตาม ช่องเดือน Family กับน้องข้าวเจ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจ้าขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณ FC อะลูก นั่งหน้าตักหน้ากล้องเลยตากล้องเลย